คุณกำลังฟังรายการเที่ยวไทยใกล้กรุง ดำเนินรายการโดยตั้มพลากรเวียงดอนก่อ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเที่ยวไทยใกล้กรุงนะครับ รายการสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการพักผ่อนหย่อนใจ ทั้งน้ำตกทะเลใส ไหว้พระให้สดชื่นหัวใจเหมาะกับทุกเพศทุกวัย โดยจะสรรหาสถานที่ท่องเที่ยวที่คิดว่าง่ายกับการเดินทาง สำหรับไปกันทางครอบครัว หรือสาย adventure สำหรับผู้ที่รักความท้าทาย ดำเนินรายการโดยตั้มพารากรเวียงดอนก่อครับ สำหรับในช่วงที่ผมจัดรายการอยู่นี้นะครับ เป็นช่วงที่ประเทศไทยเนี่ยได้พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลายรายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงใหม่ เชียงรายเอย กำแพงเพชร รวมไปถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ ซึ่งสาเหตุนั้นก็เกิดมาจากแรงงานไทยครับที่เข้าไปทำงานที่ฝั่งเมียนมานะครับ ได้ลักลอบเข้าประเทศไทยมา โดยไม่ผ่านจุดคัดกรอง ทำให้การระบาดรอบที่สองเนี่ยของประเทศไทยนั้นเนี่ย เริ่มจะเห็นลางๆแล้วด้วย หากประเทศไทยถูกชัตดาวน์อีกครั้งเนี่ยเราจะทำยังไงกันล่ะครับ การค้าก็ต้องซบเซาลงนะครับ การท่องเที่ยวก็ต้องหยุดชะงัก เศรษฐกิจที่กำลังจะดีขึ้นเนี่ยก็ต้องหยุดอีกครั้งหนึ่งครับ คุณผู้ฟังยังจำได้ไหมครับว่าการที่ประเทศไทยเราเนี่ยได้ปิดชัตดาวน์ไปแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยมันส่งผลมากมายกับคนไทยเป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่ด้วยความร่วมมือร่วมใจกันของคนไทยด้วยกันเนี่ย ทำให้เรารอดพ้นวิกฤตนั้นมาได้ แล้วก็สงสารคุณหมอคุณพยาบาลด้วยนะครับ ที่ต้องอดหลับอดนอนเพื่อจะมาคัดกรองแล้วก็รักษาผู้ป่วยที่ติดโควิดนะครับ ผมเองหวังว่าในการระบาดรอบสองนี้เนี่ยเราจะร่วมมือร่วมใจกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฟันฝ่าให้มัน หายไปเร็วที่สุดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะครับ แน่นอนครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ การได้ไปเที่ยวช่วงหยุดยาวนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ อ่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับกายแล้วก็สำหรับใจเรามากเลยนะครับ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้พักผ่อนแล้วก็ได้ชาร์จพลัง แล้วก็เพื่อได้เปิดรับกับสิ่งใหม่ๆได้ ผมเองก็หวังว่า สถานการณ์มันคงจะไม่เลวร้ายไปมากกว่านี้นะ คือเดี๋ยวจะอดไปเที่ยวกันนะครับ แต่เมื่อ สองสาม อาทิตย์ก่อนเนี่ยผมเองก็ได้ไปเที่ยวมาหลายที่นะ ทั้งบ้านควาย ซุนซานหลินฟาร์มนะครับ ของจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็ช่วงวันหยุดก็จะไปเที่ยวที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวด้วย เกาะลอย แล้วก็แวะพักกินอาหารที่อ่างศิลานะครับ จังหวัดชลบุรี ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่โชคดีสำหรับผมมากๆนะครับ ที่ ได้ไปก่อนที่โควิดเนี่ยมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ผมเองก็ได้ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่าย footage มาพอสมควรนะครับ เดี๋ยวไว้ อี พี หลังๆเนี่ยผมจะตัดต่อให้รับชมกันนะครับ สำหรับใครที่อยากชมแล้วก็กำลังฟังทาง Spotify อยู่นะครับ สามารถติดตามผมได้ที่ช่อง TamagodPodcast ทั้ง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage ได้นะครับ สำหรับ อี พี นี้เนี่ยผมขอนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยว ในจังหวัดฉะเชิงเทราละกันครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานั้นเนี่ยสมัยตอนเด็กๆครอบครัวผมเนี่ยได้พาไปเที่ยวบ่อยมากเลยนะครับโดยเฉพาะวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยซึ่งเป็นวัดที่เป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดฉะเชิงเทราเลยทีเดียว ผมไปมาหลายครั้งมากครับสมัยเด็กที่ไปเนี่ยผมรู้สึกว่าวัดเนี่ยมันมีความกว้างขวางมากเลยนะแต่พอโตมาก็ไม่ได้กว้างสักเท่าไหร่นะแต่ด้วยความเป็นเด็กแหละครับตัวเล็กๆก็เลยคิดว่าอะไรที่อยู่รอบตัวเนี่ยมันดูใหญ่ไปสำหรับเราเสมอนะฮะ แล้วก็ ยังจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไปในช่วงตอนเด็กๆก็มีนะครับ คือคือที่จำได้เนี่ยตอนที่ไปเนี่ยคุณคุณแม่เนี่ยแล้วก็กับน้องผมเนี่ยก็พาผมไป ไปวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยก็โดยการขึ้นรถบัสสีส้มนะครับที่แยกบางนา รถบัสลองนึกขึ้นดูครับมันเป็นรถที่ ไม่มีพัดลมเลยนะครับมีแต่หน้าต่างเวลารถติดเนี่ยก็จะร้อนแล้วก็รู้สึกเหนื่อยขึ้นมาทันทีเลยนะครับ วัดหลวงพ่อโสธรหรือว่าวัดโสธรวรารามวรวิหารเนี่ยเป็นสถานที่ที่ชาวแปดริ้วนะครับเคารพบูชามักจะมี คนมาขอพรนะครับแล้วก็ได้รับความสมหวังอยู่เสมอ วัดโสธรวราวรารามวรวิหารเนี่ยเดิมชื่อวัดหงส์นะครับสมัยใน ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายเนี่ย รัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของฉะเชิงเทรานะครับเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางสมาธิหน้าตักกว้าง หนึ่งจุดหกห้า เมตรนะครับสูง หนึ่งจุดเก้าแปด เมตรฝีมือเป็นฝีมือของช่างล้านช้างนะครับ ตามตำนานเล่าว่าหลวงพ่อพุทธโสธรเนี่ยเป็นพระพุทธรูปหล่อสำริดปางสมาธิหน้าตักกว้างศอกเศษนะครับมีรูปทรงสวยงามมากได้แสดงปาฏิหาริย์นะครับลอยน้ำมาแล้วก็มีผู้อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานที่วัดแห่งนี้ครับแต่พระสงฆ์ในวัดเนี่ยเกรงว่าจะมีผู้ อ่าเป็นผู้อะไรเป็นพวกขโมยนะครับจะลักพาไปนะครับจึงได้เอาปูนนะครับพอกเสริมหุ้มองค์เดิมนะครับไว้จนมีลักษณะเช่นอย่างปัจจุบันนี้นะครับองค์จะใหญ่มากครับยังไงก็อุ้มไปไม่ไหวแล้วฮะ ล่าสุดที่ผมไปมานั้นเนี่ยก็น่าจะประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วนะครับพุทธศาสนิกชนนักท่องเที่ยวยังไปสักการะกันเนืองแน่นอยู่เหมือนเคยนะครับที่จอดรถก็มีน้อยครับผมเองต้องอาศัยจอดรถที่โรงเรียนวัดโสธรเสมอเลย เป็นโรงเรียนนะครับมีสถานที่จอดรถอยู่ก็ต้องลุ้นเอาว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับแล้วก็เดินเข้าไปส่วนมากครอบครัวผมเนี่ยก็จะแก้บนกันแหละครับไข่ต้มสองแผงบ้างสิบแผงก็มีนะครับใครที่จะไปจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยอย่าลืมไปแวะสักการะให้เป็นสิริมงคลกันด้วยนะครับ สถานที่ต่อไปครับวัดสมานรัตนารามนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอบางคล้าริมแม่น้ำบางปะกงครับหากพูดถึงวัดสมานรัตนารามแล้วเนี่ยหลายๆคนท่าน หลายๆท่านเนี่ยคงจะนึกไม่ออกนะว่า อ่ามันคือวัดอะไรมีสถานเที่ยวอะไรแต่ถ้าบอกว่าเป็นวัดที่มีพระพิฆเนศองค์ใหญ่ล่ะน่าจะร้องอ๋อขึ้นมาเลยใช่ไหมฮะผมเองไปที่นั่นมาสองครั้งแล้วครับภายในวัดนั้นเนี่ยนอกจากมีพระพิฆเนศองค์ใหญ่แล้วยังมีเจ้าแม่กวนอิมองค์โตด้วยนะครับมีพระราหูยิ่งไปช่วงวันหยุดนะครับคนจะเยอะแล้วก็แน่นมากสถานที่จอดรถสะดวกสบายครับกว้างขวาง วัดสมานรัตนารามนั้นเนี่ย ตามคำบอกเล่าขานของผู้เฒ่าผู้แก่นะครับในสมัยนั้น เราสืบต่อกันมาว่า มีครอบครัวหนึ่งนะครับอยู่แล้วก็มีฐานะที่มั่นคงนะครับเป็นคหบดีนะครับมีคนเคารพนับถือมาก คือครอบครัวท่านขุนสมานจีนประชานะครับเดิมเดิมนะครับชื่อจ่ายนะครับ เมื่อท่านขุนสมานจีนประชาเนี่ยถึงแก่กรรมแล้วเนี่ยภรรยาทั้งสองคนนะครับของขุนสมานเนี่ยก็ มีความศรัทธานะครับคิดจะสร้างวัดเพื่ออุทิศ ส่วนกุศลนะครับให้สามีผู้ล่วงลับนะครับจึงได้ดำเนินการสร้างวัดนะครับปรากฏตามหลักฐานนะครับเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ครับในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้ารัชกาลที่ห้านะครับทรงเสด็จทางชลมารคผ่านมาแล้วก็ทรงแวะเยี่ยมวัดนี้ สุดท้ายครับ ผมจะพาไปเที่ยววัดหงทองครับวัดหงทองเนี่ยหรือว่าวัดกลางน้ำนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอบางปะกงนะครับในบริเวณพื้นที่ชายทะเลที่เป็น อ่าชายที่เป็นป่าชายเลนนะครับมีทางเดินเชื่อมจากบริเวณวัดเนี่ยไปถึงยังพระธาตุที่อยู่กลาง กลางอะไรนะกลางทะเลเลยนะครับ พระธาตุคงคามหาเจดีย์ปีชาประชากรปราชญ์สอนนินอนุสรณ์เนี่ยโหชื่อยาวมากเลยนะครับเป็นอุโบสถซึ่งอยู่ในทะเลนะครับเจดีย์มีทั้งหมดห้าชั้นนะครับมี ภาพวาดเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์ไทยแล้วก็ประดิษฐานพระพุทธรูปต่างๆส่วนชั้นบนสุดเนี่ยเป็นเจดีย์สีทองอารามครับบรรจุพระอรหันตธาตุสามารถมองเห็นทัศนียภาพท้องทะเลแล้วก็แผ่นดินที่ อยู่ในมุมสูงเนี่ยได้อย่างสวยงาม ทางเดินที่ทอดยาวไปยังทะเลนั้นก็ยังมีพระธาตุคงคามหาเจดีย์นะครับระหว่างทางเดินเนี่ยก็จะมีป้ายบอกทางแล้วก็ มีข้อความแล้วก็คติเตือนใจให้อ่านเพลินๆด้วยนะครับ ภายในพระธาตุเจดีย์นั้นเนี่ยชั้นล่างประดิษฐานด้วยหลวงพ่อพุทธโสธรจำลองนะครับแล้วก็พระพุทธรูปอื่นๆอีกมากมายนะครับมีผู้จิตศรัทธาเนี่ยได้สักการะแล้วก็ ทางวัดเนี่ยได้มีการจัดให้มีการตักบาตรพระร้อยคือการตักบาตรโดยใช้เงินเหรียญนะครับสามารถแลกเหรียญได้กับทางวัดซึ่งมีพระพุทธรูปเป็นร้อยๆรูปนะครับตั้งอยู่สามารถเดินได้โดยรอบเมื่อขึ้นไปที่บริเวณชั้นสองเนี่ยอาคารจะพบกับหุ่นขี้ผึ้งเหมือนรูปจริงนะครับเป็นหลวงปู่ หลวงปู่สดนะครับหรือพระมงคลเทพมุนีนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญ สำหรับวัดหงส์นั้นเนี่ยผมเองเนี่ยได้ไปมาแล้ว สองถึงสาม ครั้งนะครับ ก็ร้อนทั้ง สองถึงสาม ครั้งเลยครับอากาศร้อนมากๆครับแต่ถ้าหากว่า คุณผู้ฟังนะครับได้ไปยืนที่เจดีย์นะครับโดยเฉพาะชั้นบนสุดนะ ลมทะเลที่พัดเข้ามาเนี่ยพอเวลาโดนตัวแล้วมันเย็นสบายเอามากๆเลยครับขากลับนะครับเราสามารถขับรถมาที่ถนนสุขุมวิทได้นะครับตรงปากทางเข้าวัดนั่นแหละครับ จะมีร้านขายปลาสลิดอยู่นะครับอยู่หลายร้านเลยสามารถซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยก็ได้นะครับแถมปลาสลิดนี้เนี่ย คุณภาพเดียวกับปลาสลิดบางบ่อเลยนะครับเพราะว่าสมุทรปราการกับ วัดหงส์เนี่ยโดยเฉพาะพื้นที่ของบางบ่อเนี่ยครับอยู่ติดกันนั่นเองครับ ก็ พอสมควรกับเวลาแล้วนะครับไว้พบกับรายการเที่ยวไทยใกล้กรุงได้ใหม่ในวันศุกร์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ